สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมา กับการหาห.ร.ม.นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราก็เรียนการหาห.ร.ม.เบื้องต้นไปแล้ว แต่คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลองลงรายละเอียดกันเป็นคลิปห.ร.ม.สุดท้ายแหละ แล้วเดี๋ยวจะเป็นคอรนอในคลิปต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงการหาห.ร.ม.นะครับ ซึ่งที่ผมเตรียมไว้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการส่วนใหญ่ที่หนังสือแบบเรียนหรือสอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเขาสอนกันนะครับ มี 3 แบบ มีการหาโดยการหาจากตัวหารร่วมนะครับ หาโดยการแยกตัวประกอบ แล้วก็หาโดยการหารสั้นนะครับ ลองไปดูวิธีที่ 1 ก่อน วิธีที่1เนี่ยก็คือเหมือนในคลิปที่แล้วที่สอนไปก็คือ สมมุติว่ายกตัวอย่างเช่น จะหาห.ร.ม.นะครับ ของ 12 และ 18หาห.ร.ม.ของ 12 และ 18 นะครับ ผมจะหายังไง หาจากตัวหารร่วม ผมเริ่มแรกผมต้องหาว่า 12 มี ตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบเนี่ยเราเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า มีจำนวนที่หารมันลงตัวนะครับจำนวนที่หารมันลงตัว ตัวประกอบก็คือจำนวนที่หาร 12 ลงตัวนะครับ มีตัวประกอบคือนะครับ ก็คืออะไรบ้างที่หาร 12 ลงตัว ก็มี 1 2 3 4 6 12อ่ะต่อมา 18 นะครับ 18 ก็คือมีตัวประกอบคือเหมือนกันนะครับ ก็คือมีอะไรบ้างที่หาร 18 ลงตัวนะครับ ก็มี 1 2 3 6 9 18 ใช่ไหมผมถูกเนาะ6 3 18 9 2 18 โอเคถูกนะครับนี่แบบนี้ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนคือห.ร.ม.เริ่มแรกเราต้องรู้จักตัวหารร่วมก่อนใช่ไหม ตัวหารร่วมคืออะไร ก็คือถ้าผมจะหาตัวหารร่วมของ 12 กับ 18 คือตัวที่มาซ้ำกัน นะครับ อย่างเช่นเนี่ย 1 ซ้ำกัน 2 ซ้ำกัน 3 ซ้ำกัน แล้วก็มี 6 ซ้ำกันนะครับ ไอตัวที่วงไว้เนี่ย 1 2 3 6 ตัวพวกเนี้ยนะครับ เราเรียกว่าตัวหารร่วม ตัวสีแดงเนี่ยเรียกว่าตัวหารร่วม ทีนี้ห.ร.ม. ห.ร.ม.มันคือหารร่วมมาก ก็คือตามชื่อนะครับ หารร่วมมาก หารร่วมที่มากที่สุดนะครับ ในที่นี้คือเลข 6 ระบายสีเหลืองเลยเลข 6 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตอบได้เลยว่า 6 คือ ห.ร.ม.นะครับ ของ 12 และ 18 จบนะครับนี่คือวิธีแรกวิธีที่1คลิปที่แล้วมีแล้วอันนี้มาทบทวนอีกทีนะครับ ต่อมาหาอีกวิธีหนึ่งคือหาโดยการแยกตัวประกอบนะครับอ่ะเอาเลขเดิมเลยนะเดี๋ยว3วิธีนี้ลองใช้วิธี โจทย์เดียวกันแต่ทำคนละวิธีนะครับไปวิธีที่2อ่ะอันนี้วิธีที่1โน้ตไว้ก่อนอันนี้วิธีที่1ก็คือวิธีการหาโดยการหาจากตัวหารร่วม วิธีที่2นะครับ อันนี้หารสั้นอ่ะเขียนไม่ใช่หารสั้นสิ วิธีอะไรนะ ลืมแยกตัวประกอบอ่ะแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบ นะครับ อ่ะ12เราจะหาของไอเนี่ยนะของ12และ18นะโจทย์เดียวกันนะครับเอาโจทย์เอาตรงนี้เป็นโจทย์อ่ะเดี๋ยวเพื่อใครไม่นั่น นี่เป็นโจทย์นะครับโจทย์คือสีเขียวจะหาหรมของ12และ18อันนี้จะหาโดยการแยกตัวประกอบผมก็เอาเลย12 18อ่ะพยายามเขียนให้ตรงกันนะครับ12แยกตัวประกอบได้ยังไงบ้าง ใครแยกไม่เป็นไปดูคลิปก่อนหน้านี้ ประมาณ2คลิปนะครับมันจะมีคลิปสอนพวกตัวประกอบอยู่นะครับลองไปดูวิธีการแยกตัวประกอบอธิบายสั้นๆก็คือ นำตัวประกอบ ที่เป็นจำนวนเฉพาะของมันก็คือตัวประกอบเฉพาะมาเขียนในรูปการคูณกันนะครับ แล้วให้มันได้ตัวมันเองให้มันได้กลับมาเป็นจำนวนนี้เช่นผมจะแยกตัวประกอบของ12เนี่ย ผมก็ต้องเขียน ตัวประกอบเฉพาะคูณกันให้ได้12นะครับ อ่ะผมก็เอา2คูณ2คูณ3เลยนะครับ จบได้12ต่อมา18ผมก็เอา18เนี่ย ถ้ามองอย่างนี้ไม่ออกนักเรียนลองมองอย่างนี้ มันมาจาก9คูณ2ใช่ไหม2เป็นจำนวนเฉพาะเขียนไว้9เกิดจากอะไร9เกิดจาก3คูณ3นะครับจบ เห็นไหมแยกตัวประกอบได้แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าหรมอยู่ตรงไหนนะครับหรมจะอยู่ตรงนี้ คือให้เราจับตัวที่ซ้ำกันเนี่ย ให้ลองหาปากกาสีสีมาวงนะครับใครที่จดตามอยู่ วงอย่างนี้2มันซ้ำกัน1ครั้ง ให้เขียนเป็น1ตัว3ซ้ำกัน1ครั้ง เขียนเป็น1ตัว ตัวที่ไม่ซ้ำ ตัดทิ้งนะครับ ปล่อยมันตัวที่ไม่ซ้ำปล่อยมันครับมันเหลือ2กับ3ซึ่งมันไม่มีคู่แล้วมันไม่ซ้ำกันปล่อยมัน เอา2คูณกับ3เป็น6เนี่ยหรม หรม เห็นไหมนี่คือหรมของ12กับ18คือ6ตรงกับข้อนี้นะครับเห็นไหมนี่คือวิธีที่2และวิธีที่3นะครับ อ่ะก่อนจะไปวิธีที่3ผมแถมให้นิดนึง และถ้าสมมุติว่า โจทย์มันถามอย่างนี้ล่ะอันนี้เอาอยู่ยังอยู่ในวิธีที่2อยู่นะถ้าโจทย์ถามแบบนี้สมมุติบอกว่าให้หาหรม ของ ผมเอาเลขน้อยๆพอ9แล้วก็เอาเป็น16ได้ไหมเนี่ยไม่ดีไม่เอาเอาใหม่ เอาเป็น9 18แล้วก็27แล้วกันอ่ะให้มันเห็นง่ายๆไปเลย สมมุติว่าโจทย์เมื่อกี้เนี้ยโจทย์สีเขียวของเราเมื่อกี้มี2ตัวนะครับมีแค่12กับ18แต่ทีนี้ถ้าเราจะทำโดยวิธีการแยกตัวประกอบอย่างเงี้ยแล้วโจทย์ถาม3ตัวแบบเนี้ยบางทีเนี่ยผมเห็นเด็กนักเรียนสับสนมาแล้วนะครับ ลองทำแบบนี้อ่ะผมจะลองแยกตัวประกอบก่อน9 18 27อ่ะจับมันแยกตัวประกอบก่อน9คือ3คูณ3 18คือ2คูณ3คูณ3แล้วก็27คือ3คูณ3คูณ3นะครับ ทีนี้ ทำยังไงต่อ ดูอย่างนี้นะครับ เราต้องหาตัวที่ซ้ำกันทีนี้โจทย์มีตัวเลขอยู่3ตัวนะครับ1 2 3เนี่ยมีตัวเลข3ตัว หมายความว่ามันต้องซ้ำกันทั้ง3ตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นอันแรกเนี่ย3ตัวนี้เนี่ยลากมาทางนี้นะครับเนี่ยซ้ำกัน1ตัว ไม่ใช่ซ้ำกัน1ตัวซ้ำกัน1ครั้งนะครับ ซ้ำกัน1ครั้งแต่ต้องซ้ำกันทั้ง3ตัวนะครับ ให้รวมเป็น1ครั้ง และตรงนี้ซ้ำกันอีก1ครั้ง เห็นไหมรวมกันมาอีก1ครั้ง แปลว่าเราจะได้3มา2ตัวเอามาคูณกันเป็น9นะครับข้อนี้ห.ร.มคือ9เนี่ยเห็นไหมต้องซ้ำกันทั้ง3ตัวนะครับ3เขาเรียกว่าแยกตัวประกอบแล้ว3บรรทัดเนี่ยต้องมีเลขที่ซ้ำกันครบ3ตัวถึงจะวงแล้วก็เอามารวมกันเป็น1ตัวได้ นะครับลองถ้า2ตัวก็คือซ้ำ2ตัวแล้วได้เลย3ตัวก็คือต้องซ้ำ3ตัวเข้าใจไหมแบบนี้นะครับ ส่วนที่2ตัวนี้ไม่ซ้ำตัดทิ้งเหมือนเดิมนะครับถ้ามี4ตัวก็ต้องซ้ำ4ตัวนะครับ นี่คือหลักการจำ อ่ะลองดูนะ ทีนี้ เดี๋ยว ลองไปดูวิธีที่3นะครับการหารสั้น วิธีที่3หารสั้น วิธีที่3นะครับหารสั้น หารสั้น เอาโจทย์นี้มา เอามาจากโจทย์นี้นะครับโจทย์หาห.ร.มของ12และ18เอามาหารสั้น ผมก็ตั้งเครื่องหมายหารสั้นมาใส่12ใส่18เข้าไป นะครับ ทีนี้วิธีการจะหาหารสั้นเนี่ยง่ายสุดก็คือหาเลขอะไรก็ได้ที่ ต้องหารเลขทั้ง2ตัวนี้ลงตัวพร้อมๆกันนะครับ การหาห.ร.มเนี่ยเราจะไม่เอาแค่หารตัวใดตัวหนึ่งลงตัวนะครับต้องหารลงตัวทั้ง2ตัว อ่ะลองดู สมมุติว่าเรามอง12กับ18ถ้าเรา จริงๆเนี่ย6หารลงตัวแต่ถ้าเรามองว่าเรายังไม่เอา6เราลองเอา2ก่อนสมมติว่าเราแบบท่องสูตรคูณเราเห็นว่า12กับ18เนี่ย มันอยู่ในสูตรคูณแม่2พอดีพอดีเลยเจอในสูตรคูณแม่2ก่อนเอาแม่2ก่อน2 6 12 2 9 18นะครับ แล้วก็ หารต่อนะครับหารต่อ เอาอะไรหารต่อ6กับ9เนี่ยมีแม่3หารลงตัวลองใช้3 3 2เป็น6 3 3เป็น9เราจะหยุดหาร ก็ต่อเมื่อ เลข2ตัวนี้ มันไม่สามารถมีอะไรที่มาหารมันลงตัวพร้อมๆกันได้อีกแล้วอย่าง3อย่าง2กับ3เนี่ย ถ้าพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกเอาใหม่เราจะหยุดหารก็ต่อเมื่อ ไม่มีเลขอะไรมาหารเลขพวกนี้ลงตัวพร้อมกันได้อีกแล้วยกเป็น1นะครับเพราะ1มันหารลงตัวทุกตัวอยู่แล้วถูกไหม เราจะไอ้อย่างเงี้ย2กับ3ปุ๊บเราหยุดหารเลยเพราะว่า2กับ3เนี่ยเอา2มาหารหาร3ไม่ได้เอา3มาหารก็หาร2ไม่ได้ถูกไหม มีแต่1หารได้ซึ่งถ้าเราหาร1หาร1มันก็ได้2ได้3เท่าเดิมจะหารทำไมถูกไหม โอเคย้อนกลับไป คือเราหยุดแล้วพอเราเห็น2 3ปุ๊บเราหยุด แล้วเราจับ2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ มาคูณกัน2คูณ3เท่ากับ6นี่คือห.ร.ม.ของ12กับ18เห็นไหมก็เหมือนกับข้อนี้เหมือนกับข้อนี้เห็นไหม เนี่ยเหมือนกันเห็นไหมได้6เท่ากัน หรือถ้าเป็น3ตัวเดี๋ยวผมจะลองยกจากโจทย์ข้อนี้มานะครับ โจทย์ข้อนั้นมันเป็นอะไรนะ9 18 27ใช่ไหม มาจากโจทย์ข้อนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลอง หาร อย่างสมมุติว่าเรามอง9 18 27โอ้ยสูตรคูณแม่9ชัวร์ใส่กันเลย9 1 9 9 2 18 9 3 27 1 2 3ไม่มีอะไรมาหารมันลงตัวพร้อมกันได้แล้วยกเว้น1หยุดทำ หยุดเลยนะครับไม่ต้องทำต่อ ตอบ9เลย9คือห.ร.ม.ใช่ไหมก็จะเหมือนข้อนี้ เนี่ยครับฝึกทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะจับหลักตรงนี้ได้เองพอจับหลักได้ปุ๊บเนี่ย เจอข้อสอบบางครั้งเนี่ยเรายกตัวอย่างอย่างเช่นเจอข้อแบบนี้เนี่ย9 18 27เนี่ยเราแทบจะไม่ต้อง คำนวณเลยเราเห็นปุ๊บเราตอบได้เลย นะครับ วันนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะครับ ที่เหลือก็ไปฝึก ต้องฝึกทำนะหาแบบฝึกหัดซึ่ง สมัยนี้เนี่ย ใน Google มีเยอะแยะนะครับแบบฝึกหัดหามาลองฝึกทำดูนะครับถ้าดูคลิปแล้วไม่เข้าใจผมพูดเร็วไปก็ กดกอกลับมาฟังบ่อยๆนะครับหรือมีอะไรติชมคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์บอกไว้อยากให้สอนเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกไว้ได้ นะครับเราจะพยายามปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ